可以買一個500，佢嗰度
สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ ทักทายก่อนไปทำงานนะคะ ทักทายก่อนเว้นค่ะ ห้องยบก็รกนะคะ ห้องนอนนะคะ พอดีติ๊งๆไม่สบายค่ะ ก็เลย นั่งเฝ้าเขาแล้วก็ดูคลิปของคุณอธิพัฒน์ไปด้วยนะคะ นะคะ ติ๊งๆนะอ่ะกอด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  หอมไหม โอ้โหหนีไม่ได้เลยนะ เดินไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ก็ไม่สบายค่ะ แล้วหนูมิวก็อยู่นี่นะคะนั่นเราหนีนิดนึงเขาก็ตื่นแล้วค่ะจริงๆ มิว สวัสดีป้าป้าแม่แม่นะนะเลยลูก สวัสดีค่ะหนูมิวค่ะ ช้าๆอยู่หน้าประตูนะคะพอดี ก็คุยกันข้างนอกเสียงดังนะคะไม่อยากเอาเข้ามานะคะ เราก็นั่งดูคลิป คุณอธิพัฒน์ไปด้วยนะคะ แล้วก็นั่งส่องนู่นวิวบ้านโยบนะคะหน้าหน้าต่างนะคะ ห้องโยบก็จะรกๆหน่อยนะคะขอโทษขออภัยนะคะ นี่ก็เครื่องมือ <laughs> ไลฟ์สดนะคะอยู่ตรงนี้เลยค่ะไลฟ์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ สายไฟรีโมทอะไรเนี่ยนะคะขาตั้งกล้อง กระปุกน้ำนะคะของเซ็งๆกับของโยบนะคะเนี่ยให้ดูนะคะ แว่นตรงแว่นตาเตรียมพร้อมนะคะ น้องมิว น้องมิวคนสวย ซื้อที่นอนมาไม่นอนนะคะไม่ชอบนอนอันนี้นะคะ หวายน้องมิวตื่นแล้วเหรอลูก ตื่นมาตี 4กวนโยบนะคะ เดี๋ยวขอก็นั่งพูดอยู่ตรงนี้นะคะ เนาะก็ดูจริงๆไปด้วย ไม่รู้จะติดอะไรนะคะ ขยับนิดก็ไม่ได้นะคะเขาจะ มองดูมองหานะคะเราจะให้เราทิ้งไปได้ยังไงเนี่ยวันนี้ต้องทิ้งไปอีกนะคะ รู้ว่าไม่สบายแต่ก็ต้องทิ้งนะคะ ก็ติดมากมันตังเมเลยค่ะ เขาต้องมีมือนี่ค่ะต้องสัมผัสถูกเอวนะคะเขาถึงจะพอใจนะคะ นั่นเห็นไหม เขาต้องเอาตีนเอาเท้านะคะ คำหาดูเอวอยู่ใกล้ๆไหมถ้าอยู่ใกล้ๆเขาก็โอเคนะคะ เขากลัวนะคะเราก็ต้องอยู่กับเขานะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตชอบมากเลยกอดแข้งกอดขาเนี่ย ไม่เหม็นมากนะลูก ไม่เหม็นมากเหรอ เดี๋ยวก็จะ เยี่ยวมันเคี้ยวก็อย่างนี้นะคะมันเคี้ยวเขานะคะ หนูไม่หนูก็แยะเอาด้วยเหรอลูก หนูก็ตื่นมาแล้วเหรอหนูแมว สองดูจริงๆต่อนะคะเมื่อคืนก็ขอบคุณทุกท่านนะคะโอ้โหเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ มีแต่อาจารย์เข้ามาทักทายโยมนะคะ มีแต่คน พูดจากใจก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากมายนะคะไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะ มีอาจารย์เอาโฮมพินเขย่าโลกนะคะแล้วก็ บ้าน หมอสอน YouTube ด้วยนะคะอาจารย์หมอนะคะเขาเรียกนะคะ อาจารย์เพี้ยนค่ะ เขาเป็นผู้อาวุโสแล้วก็ต้องนับถือเขาอาจารย์เพี้ยนนะคะ เห็นเขาจะ บองๆอย่างนั้นนะคะแต่เขาก็ มีความคิดที่ดีนะก็เป็นคนที่เราต้องเคารพนับถือนะคะอาจารย์เพี้ยนนะคะ เดี๋ยวก็ หูหนึ่งก็ฟังคุณอาศิพัฒน์นะคะอีกปากก็พูดขอบคุณนะคะก็ขอบคุณ น้องปอนด้วยนะคะ คุณหนูด้วยนะคะที่เขามาเฝ้าให้อบนะคะ พรไพศาลนะคะแม่แก้วแม่ใบนะคะขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณพี่เมย์ค่ะขอบคุณเอสเล้าค่ะแม่คุณขอบคุณเอสวันชัยนะคะ ที่ไม่เคย ที่เข้ามาเป็นเพื่อนโยบตลอดนะคะ ขอบคุณน้องแป้งด้วยนะคะขอบคุณน้องโคตรพลขอบคุณพรภาค่ะ ขอบคุณน้องเบญจบาศนะคะขอบคุณเอสละไมค่ะขอบคุณพี่แต๋วนะคะ ขอบคุณบาวิทค่ะขอบคุณ ทุกคนทุกคนนะที่โยบพูดไม่หมดไม่จบไม่ แย่เลยนะคะที่เข้ามาทักทายโยบเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะ เยอะเป็นประวัติการนะคะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ย่าอบก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็ขอบคุณจากใจนะคะ ดีใจมากถึงย่าอบจะพูดเสียงแบบไม่มีเสน่ห์ไม่มีรสไม่มีชาติจืดๆจืดๆแต่ทุกคนก็เข้ามาให้กำลังใจย่าอบ ย่าอบก็ดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะพี่เต๋วด้วยนะคะไม่ลืมนะคะ เพราะย่าอบไม่ได้จดนะคะเพราะมันอยู่ในใจของย่าอบนะคะ ย่าอบจำไว้ค่ะใครมานะคะ ขอบคุณเอ็ดนันนะคะเอ็ดนันแล้วขอด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายย่าอบนะคะ ถึงย่าอบไม่ได้ไปหาใครนะคะแต่เขาก็มาเนาะ ย่าอบก็ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้ย่าอบนะคะ ย่าอบไม่มีอะไรครับที่ยิ้มค่ะย่าอบมาด้วยใจนะคะ ที่ย่าอบถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็คือจากจิตใจของย่าอบเองค่ะคือชีวิตประจำวันนะคะ ไม่มีเสแสร้งค่ะคือความจริงใจที่มีให้ทุกคนนะคะแค่เพียงอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ผ่านจุดหนึ่งไปได้นะคะย่าอบมีงานทำนะคะ ย่าอบก็ไม่คิดอะไรมากเนาะก็แค่เพียงว่าถ้ากลับบ้านเราก็มี เพื่อนมีพ้องว่านั่งคุยกันคลายเหงานะคะคนโสวเนาะสูงวัยเนาะ ก็จะหาเพื่อนๆไว้เป็นเพื่อนอย่างนี้นะคะได้คุยได้ หัวเราะก็มีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้ย่าอบนะคะ โอ้ยขอโทษนะคะลืมไปนะคะลืมว่า สองเท้าตัวเองนะคะ มันไม่สุภาพก็ขอโทษเด้อย่าอบเป็นคนอย่างนี้เนาะลืมนะคะ มองเห็นว่าจะพูดนะคะ สองเท้าตัวเอง ก็ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มีให้กับย่าอบนะคะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ย่าอบจะรีบไปธุระนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณเต็มด้วยนะคะขอบคุณทุกคนทุกคนที่มาทักทายย่าอบนะคะ น้องพรพัฒน์น้องสมบัติจิ๊บเปิ้ลทุกๆคนนะคะขอบคุณมากมายนะคะ ที่ไม่เข้ามาย่าอบก็ไม่ว่านะคะเพราะว่าทุกคนเหนื่อยนะคะ ทุกคนเหนื่อยย่าอบเข้าใจ ถ้าเหนื่อยไม่ต้องมาก็ไม่เป็นไรนะคะย่าอบก็ไม่เคยโกรธนะคะ เพราะทุกคนเหนื่อยจริงๆนะคะทุกคนต้องวิ่งหาเวลานะคะ ย่าอบเข้าใจทุกคนค่ะย่าอบไม่ถือไม่อะไรนะคะมันหนักนะคะอย่าถือนะคะ ถ้าถือเราก็จะหนักแล้วเราก็จะไม่สบายใจนะคะ อย่าไปคิดลบนะคะขอคิดบวกเข้าไว้นะคะถ้าคิดบวกเราจะมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายค่ะ